รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ รายการรักลูกให้ถูกทางในวันนี้ถือเป็นรายการพิเศษค่ะ เนื่องจากจะเป็นรายการรักลูกให้ถูกทางตอนสุดท้ายที่จะออกอากาศในสื่อของเรา รายการรักลูกให้ถูกทางมีเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันนี้ก็รวมเป็น สามสิบสาม ปี มีรายการนำเสนอไปกว่า หกพันสี่ร้อย ตอน เนื่องจากเป็นรายการทุกวัน รายการของเรามีวิทยากรที่สัมภาษณ์ในรายการของเรา มากกว่า หกร้อย คน ถือว่าเป็นรายการที่ได้นำเนื้อหาสารพัดมากมายทีเดียวนำเสนอกับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อจะช่วยกันเลี้ยงดูเด็กไทย รายการของเรามีพูดถึงเด็กในวัยต่างๆ ตั้งแต่ก่อนคลอด มาจนถึงเป็นเด็กทารก มาจนถึงเด็กปฐมวัย เด็ก เล็ก แล้วก็มาเป็นเด็กวัยรุ่นตอนต้น ตอนกลาง ตอนปลาย เด็กที่เรียนมหาวิทยาลัย คุณพ่อคุณแม่ อยู่กับลูกอย่างไรในวัยต่างๆ คุณปู่คุณย่าอยู่ในครอบครัวอย่างไรกับลูกกับหลาน ถือว่าเป็นการร่วมกันรักลูกให้ถูกทาง ประเด็นที่เรานำเสนอในรายการเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูลูกโดยตรงทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการทำอะไรกับนิสัยของตัวคุณพ่อคุณแม่ ในการที่จะให้เป็นคนที่สามารถทำบทบาทพ่อแม่ได้ ถึงเวลานี้วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นช่วงสุดท้ายของรายการ เดนก็อยากจะกราบขอบพระคุณ ผู้ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการของเรามาตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง คือบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณวิทยากรกว่า หกร้อย คนที่กรุณามาให้ความรู้ในรายการนี้ ขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามดูรายการของเรามาตลอด แล้วก็ได้เจอเดียนได้บอกว่าเอาไปใช้เลี้ยงลูก แล้วลูกดีจังเลย ลูกรักพ่อรักแม่ ลูกเป็นคนดีน่าภูมิใจ สิ่งเหล่านี้เป็นความหมายสำหรับรายการรักลูกถูกทาง ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆสิ่ง สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง